หนักไหมเบิร์ต เบิร์ตลองสายดู เออใส่กระสอบเลย ค่อยๆเดินมา เหยียบไหนยังด้นในสัตว์
บอกมันดี
ฮะ เชือกไหม ได้ไหม หายใจได้ไหมสะดวกไหม ได้นะโอเค ไปเลย หายใจเรื่อยๆไม่ต้องรีบลงไปป้าจับบันไดไปได้ไหม โอเค มันมี
กระสอบเขาโยนตามเสียงได้
ค่อยๆนะ
ไม่ต้องรีบเดี๋ยว ไปเดี๋ยวหยิบนู้นกัน จับเดี๋ยว
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ส่งแมวมา
เดี๋ยวหน้าหน้า เดี๋ยว
เอาไม้ตีเลยเดี๋ยวเกงเลยเห็นไหม
ผัดเผ็ดไหมเดี๋ยวผัดให้เอาไหม
โอเคท่านอย่ารีบถ้าได้ยินเสียงแก๊กหยุดก่อน หยุดก่อนนะค่อยๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดูข้างหลังด้วยนะ ไม่ต้องรีบ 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 ดูข้างหลังด้วยไอ้ถังมันจะปูดนะระวังถึงยัง ถึงพื้นยัง ไม่ต้องรีบอ่ะเดี๋ยวกูปล่อยกระสอบไปให้ เดี๋ยวปล่อยกระสอบไปให้เอา ปล่อยกระสอบลงไป เดี๋ยวไอ้สายมันจะเชือกมันจะขาดแต่ถ้าเกิด ถุงไอ้นี่ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวจังหวะใส่ลงไปเกิดไอ้นี่หลุดสายนี่หลุด เดินขึ้นมาก่อนนะ อย่าอยู่ในบ่อ ลงมา เอาไว้ไปเดินลงเปิดให้มัน หน้าตัวก่อน อย่าให้หัวเกหลุดไม่ต้องรีบ
กลัวว่าแมวดิ้นในที่จริง
ไม่เป็นไรเรื่อยๆเดินรีบๆไม่ต้องรีบเลย
ถ่ายข้างในถ่ายภาพไปยังไงนะ
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
ถ่ายเบอร์ถ่ายเบอร์
โอเคส่งมา
ถ่ายเบอร์
ส่งมาเลยส่งมามา
เดี๋ยวด้านหน้า
เออแค่เอา
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเวิร์กอ่ะเดี๋ยวมันชันเกินไม่อะไร
พาไปทุ่งเย็น
ต้องปิดไมค์ป่ะนี่ไม่
เอาเชือกนี้เชือกนี้สั้นมา
ต้องปิดปะเนี่ย
เอายา
เดี๋ยว
ผัดบ่อยแล้วตอน
นี่ลงไปนี่
มันลงลำบาก
จะผูก
เสียงกันนี่สีเขาลง
นี่บันไดนี่กี่เมตรอ่ะ8 เมตร10 เมตร